คน มันใช้ได้น้อยมากๆ แต่ถ้าใครก็ตาม ตั้งชื่อคลิปไม่เก่ง มีคอนเทนต์แล้ว มีคำค้นหาแล้ว มีชื่อกิจกรรมของคลิปนั้นแล้ว อธิบายแล้ว มีคำยั่วๆแล้ว ก็ยังไม่เต็ม 100 อนุญาตให้ใส่แฮชแท็กที่ชื่อคลิปได้ แฮชแท็กคือ Hyperlink แฮชแท็กเราเรียกว่า GPS นะคะ ที่จะส่งคนไปที่คลิปของเราค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้เรื่องแฮชแท็กนะคะ พิมพ์คำว่าแฮชแท็กแล้วตามด้วยคำว่าติวเข้มก็จะเจอคลิปที่วันสอน ทีนี้ไปดูค่ะ พี่เกดทำพลาดตรงไหน นะคะ ไปที่ช่องเกตกมลคนอีสานใต้ เกตกมล เนี่ยนะคะ พี่เกดเขาตั้งชื่อคลิปแบบนี้ วันเข้าไปเลยที่1คลิป ขออนุญาตตัดฉากมาที่โฆษณาก่อนนะคะ ดูคลิปให้พี่เกดไป1คลิปนะคะ ไปดูกันค่ะ โอ้ย แคปแล้วรูปหาย
สวัสดีค่ะ
ตกใจหมดเลย
วันนี้
เนี่ยนะคะ ชื่อคลิปของพี่เกดทุกคนดูเป็นกรณีศึกษานะคะ นักเรียนของวันที่เข้าคลาสเรียนตัวต่อตัวเนี่ย จะโดนบังคับให้ตั้งชื่อคลิปตามวิธีการที่วันพูดทั้งหมด ชื่อคลิปแบบนี้ผิดค่ะทุกคน ทุกคนจำแบบนี้นะคะ จำวันจะขอใช้คำพูดให้ทุกคนจำง่ายๆ เมื่อเราใส่แฮชแท็ก จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าแบบนี้เราเรียกว่า Hyperlink Hyperlink ก็คือลิงก์นั่นแหละค่ะ มันเป็นลิงก์ที่ผู้ชมกดเข้าไปแล้วจะเห็นคลิปที่เกี่ยวข้องนะคะ พี่เกดใช้การติดแฮชแท็กว่าที่ คริกกู คริกกูกูร คือป่าช้า อันเนี้ยคลิปนี้พี่เกดโดนปิดกั้นการมองเห็นเรียบร้อยแล้วนะคะ คำพูดที่ห้ามพูดนะคะ และคลิปที่ห้ามทำก็คือคลิปที่มีรูปหลุมฝังศพอย่างชัดเจน และมีคำว่าป่าช้านะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าป่าช้าจะถูกแปลเป็นคำภาษาอังกฤษที่เป็นคำที่ปิดกั้นการมองเห็นในเรื่องของการทำคลิปของช่อง YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นพี่เกดไปเอาคำว่าป่าช้าออกนะคะ YouTube จะปิดกั้นการมองเห็นนะคะ แล้วคลิปเราจะติดเหลืองในอนาคตสำหรับคนที่มีรูปไม้กางเขน รูปหลุมฝังศพ รูปคนตาย รูปอุบัติเหตุน่ากลัวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องระวังนะคะ ทีนี้ Hyperlink วันก็เลยเรียกมันว่า GPS คือเส้นทางการเดินทางของผู้ชม เราจะส่งผู้ชมไปที่ไหน ผู้ชมเวลาที่เขากดไปที่ Hyperlink นั่นหมายถึงเขาอยากดูคลิปเพิ่มนะคะ ทุกคนฟังนะคะ สิ่งที่คนทำช่อง YouTube หลายๆคนไม่มีความรู้เลยก็คือ เขาใส่ฉันก็ใส่ แล้วฉันไม่รู้ด้วยว่าใส่ไปแล้วทำยังไง พี่เกดผิดอยู่2อย่างนะคะ Hyperlink ถ้าเราใช้มันจะต้องเป็นสีฟ้า เท่านั้น ส่วน Hyperlink ที่มันไม่เป็นสีฟ้าคืออะไร มันก็คือเขียนผิดนั่นเองค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นสิ่งที่พี่เกดเขียนผิดเห็นไหมคะ ถ้าเราจะติด Hyperlink ว่า Finspång Sweden เราต้องเอา Hyperlink ตัวนี้นะคะ มาเขียนติดกับตัว F ค่ะ ต้องห้ามเว้นวรรคนะคะ และห้ามเว้นวรรคตัวนี้ด้วยนะคะ ระหว่างคำว่า Finspång สวีเดน เราห้ามเว้นวรรค วิธีการให้เราทำก็คือใส่เครื่องหมายขีดล่างแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็เอาตัว S เข้ามาติดกับตัว G เลยนะคะ พี่เกดลองไปแก้ดูนะคะ แล้วมันจะกลายเป็นสีฟ้า ถ้าเราใส่แฮชแท็กแล้วมันไม่เป็นสีฟ้าก็แสดงว่าเราเขียนผิดค่ะทุกคน มันเข้าใจง่ายๆ เราเขียนผิด กฎของการใช้ Hyperlink คือห้ามเว้นวรรคระหว่าง Hyperlink ห้ามเว้นวรรคระหว่างแฮชแท็ก กับตัวอักษรให้เขียนติดกันเลย และห้ามเว้นวรรคระหว่างคำตรงนี้ ถ้าเราเว้นวรรคระหว่างคำตรงนี้ ถ้าพี่เกดเขียนติดกันตรงนี้เป็นสีฟ้า ส่วนตรงนี้เป็นสีดำ Hyperlink คือ GPS ที่จะส่งคนดูที่อยากดูคลิปเราให้ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราติด Hyperlink มั่วๆ